แก้วแก่นธรรมค้ำชูศาสนา ศีลการวันทา ยังกระหม่อมเกสี ดีที่ล้วนมวลพร้อมน้อมวจี ดอมพรปนุษน้อมอัญชุลี บุญญาบารมีสง่าสีเรืองรอง แก้วผุดผ่องเฮืองห้องเฉิดฉายสถิตอย่างในใจ ได้เพิงบูชา สาธุย่อมือ คือดวงแก้วรัตนาสักการะวันทา พ้องข้าอยู่เกษม พรชัยล้ำคือดังแก้วมณีนิลทั่วธานิน แซ่สองโฮมศรัทธา กายใจตั้งสรณังคือว่า บริภัณฑ์เครื่องน้อมสักการะ สิทธิชัยยาพ้องข้าได้ว่าทูล สีสินทีพำพรบวรแว่นวิเศษ นบเหนือเกศวางเกศา ขอเชิญไทยเทวดายังแท้